จังหวะเดียวกันนี้ครับตอนนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการอยู่ที่ภาคอีสานนะครับวันนี้ลงพื้นที่เป็นวันที่ 2 อยู่ที่จังหวัดสกลนครครับแต่สิ่งที่คนอยากจะฟังจากปากนายกมากที่สุดก็คือเรื่องการพักโทษของนายทักษิณชินวัตรครับซึ่งนายกก็บอกว่าไม่อยากจะให้เป็นดราม่าเรื่องนายก2คนครับ
นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดท่านอดีตนายกทักษิณพร้อมแล้วก็อยากให้คำแนะนำผมเชื่อว่า ไม่มีใครในรัฐบาลนี้ไม่อยากจะรับคำแนะนำจากท่านท่านอนุทินเองก็เคยทำงานร่วมกันมาก่อน นะครับกับท่านเองก็รู้อยู่แล้วว่าท่านมีความปรารถนาดีกับบ้านเมือง นะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ท่านสะสมมาระหว่างที่อยู่เมืองนอกนะครับแล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการกฎหมายที่ต้องเน้นย้ำว่าถูกต้อง นะครับตรงนี้ก็อย่ามาดราม่ากันเลยดีกว่าว่ามีนายกกี่คนอะไรยังไงรัฐธรรมนูญไทยก็ระบุแล้วมีนายกอยู่คนเดียวมีคนเดียวก็คือผมนี่แหละครับ
นอกจากประเด็นที่พูดที่ย้ำว่าไทยมีนายกคนเดียว นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียังบอกด้วยครับว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาโทรไปแสดงความยินดีกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับหลังจากที่นายทักษิณได้รับการพักโทษแต่ในฐานะพ่อก็ยินดีกับนายทักษิณครับย้ำด้วยว่านายทักษิณกลับเข้ามาตามกระบวนการทางกฎหมายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมาเป็นไปตามข้อกฎหมายทุกข้อเชื่อว่าช่วงเวลาหลังจากนี้คงไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองครับอยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็รักษาตัวอยู่ต่อไปให้ดีหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันครับ
ค่ะมาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดสกลนครในวันนี้นะคะ คือนอกจากจะไปกราบนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุม แล้วก็ไหว้หลวงพ่อพระองค์แสนที่อยู่ภายในวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ท่ามกลางการต้อนรับจากชาวจังหวัดสกลนครแล้วนะคะ ก็ยังได้เดินทางไปติดตามการบริหารจัดการพื้นที่ แล้วก็การจัดการน้ำหนองหานในตรงจุดนั้นนะคะ ก็ต้องการจะให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่รองรับน้ำกระจายน้ำได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูน้ำหลาก ฤดูแล้ง รวมไปถึงแผนการพัฒนาหนองหานให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนา สร้างอนุสาวรีย์หลวงปู่มั่น ให้กลายเป็นจุดดึงดูดให้คนมาเที่ยวนะคะ
ช่วงบ่ายครับนายกเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยโทงอำเภอวานรนิวาสนะครับไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรจับคู่ความร่วมมือกับภาคเอกชนกับเกษตรกรครับขณะเดียวกันการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยถูกตั้งข้อสังเกตนะครับโดยเฉพาะข้อสังเกตจากกลุ่มรักอำเภอวานรนิวาสว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับโครงการเหมืองแร่โปแตสเพราะห้วยโทงเนี่ยเป็นแหล่งน้ำดิบผลิตประปาครับที่อาจจะปนเปื้อนความเค็มจากเกลือขนาดใหญ่ที่ไหลต่อลงสู่แม่น้ำโขงซึ่งเกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง และในวันพรุ่งนี้นายกก็มีกำหนดการลงพื้นที่โครงการเหมืองแร่โปแตสในอำเภอเมืองอุดรธานีครับจึงถูกคาดการณ์ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการผลักดันเหมืองแร่โปแตสในพื้นที่ มีเป้าหมายในการออกประทานบัตรให้กับบริษัทเอกชนหรือไม่